สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาไปชมที่ดินบนเนินเขาวิวสวย ที่ปากช่องเขาใหญ่ ก่อนไปชมอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดอสังหาดีกันนะคะ ขายที่ดินวิวสวยเนินเขา บรรยากาศดีใกล้ชิดธรรมชาติ บนเนื้อที่ สามไร่สองงาน ยี่สิบเจ็ด ตารางวา ที่ดินเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าแปลงมุม หน้ากว้างติดถนนโครงการทั้งสองด้าน กว้าง เจ็ดสิบแปด เมตร ลึก เจ็ดสิบแปด เมตร น้ำไฟพร้อมอยู่มีเพื่อนบ้าน ที่ดินอยู่บนเนินเขาบรรยากาศดีเย็นสบายตลอดทั้งปี ที่ดินอยู่ในโครงการฮอลิเดย์ปาร์ค ทำเลดีใกล้แหล่งความเจริญ เหมาะสำหรับสร้างบ้านพักตากอากาศรีสอร์ท เดินทางสะดวกสบายห่างจากถนนธนรัชต์ประมาณ สิบ กิโลเมตร ห่างจากตัวอำเภอเมืองปากช่องประมาณ สิบสอง กิโลเมตร ห่างจากกรุงเทพมหานครประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตร เสนอขายในตารางวาละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทพร้อมโอน ท่านใดสนใจติดต่อเบอร์ที่อยู่ด้านล่างได้เลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ